นะครับในส่วนของวันพรุ่งนี้เป็นมินิคอนเสิร์ตนะครับจากน้องเคมนะครับจากคุณแดนซอน นะครับ ในส่วนของวันที่ ยี่สิบแปด มีการประกวดหนุ่มสาวรับบัวนะครับ ประมาณเวลา สิบห้านาฬิกานะครับ สามโมงนะครับ จนถึงเวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกา แล้วในช่วง สิบแปดนาฬิกานะครับมีคอนเสิร์ตของคุณรุ่นเดอะสตาร์นะครับ แล้วก็ขนมจีนนะครับ ท่านที่สนใจนะครับเรามีคอนเสิร์ตมีการแสดงทุกวันนะครับตั้งแต่เช้าจนถึงสามทุ่มนะครับ ตอนนี้นะครับศิลปินเรามาพร้อมแล้วนะครับท่านที่สนใจเรียนเชิญได้ที่เวทีหลังอำเภอนะครับจับจองที่นั่งของท่านได้เลยนะครับ ก่อนที่จะไม่มีที่นั่งนะครับพร้อมเชิญด้านหลังอำเภอนะครับ เวทีใหญ่นะครับ การใหม่ๆที่อย่างนี้นะครับ เราสนใจนะครับเชิญได้เลยนะครับ อันนี้เข้ามาแล้วนะครับยังมีการแสดงอีกมากมายนะครับ อยู่เวทีด้านหลังอำเภอนะครับเดินตรงเข้ามาแล้วเลี้ยวขวาเข้าไปนะครับ อยู่ทางด้านหลังอำเภอนะครับ ได้เริ่มแล้วนะครับท่านที่สนใจเรียนเชิญได้ตอนนี้เลยนะครับ
เวทีนี้เลยเหรอ
แต่คนนั้นคนยังไปซื้อพวกสินค้าโอท็อปอะไรอยู่
ที่นะครับผมเชิญด้านนี้เลยนะครับหลังเวทีที่ว่าการอำเภอนะครับด้านหลังที่ว่าการอำเภอ
เวทีที่อยู่ด้านหลังที่ว่าการอำเภอบางพลีตอนนี้เต็มมากนะคะเต็มมากคิดว่าของเราได้ให้อาจารย์เลยทีเดียวนะคะเรียนเชิญ